โอ้โห
มิวมมเม็ดลึกลงคอเลย
โอ้โหมิวไม่ยอมครับพี่น้องมิวออกไปนะโก
โรงพยาบาลบ้านม่วงไกลนะลูก
ไม่เป็นไร
แข่งกิน
รถมีหลายคัน
รถมีหลายคัน
อ่ะระหว่างดาด้านะ
เอา กับ
ดาด้ามิวนะเอ็นนะ
สามสามสามเอาใครจะเก่ง
โอ้เคล็ดลับนะดา
มาพี่น้อง
กว่าใคร
เคล็ดลับกินเมื่อไหร่
เอามาดิ
ใครจะได้แชมป์
ใครจะเป็นแชมป์ฮะ
มันทำได้จริงเหรอไม่เห็นมีน้ำเลย
โอ๊ยก็เอาอันเพื่อไอหัวมันออกก่อนนะแม่
อย่าปูดนะอย่าปูดมาทางนี้นะ
อย่าปูดมาทางนี้นะสิ
นะครับพี่น้อง
ป้าดา
โอ้โห
เอาออกก่อนเหรอ
แข่งขันกินเอาปูดปาดปูดปาด
โอ้โห ไห นทำยังไง
กินแบบอะไร
อะไรนี้
ทำงี้บ่
อะไร
ดาดาทำงี้บ่ ทำงี้บ่
ทำไมของหนูไม่ออก
โอ้ยอมเลือดอมเลือดมาดิโอ้ยน้อง ป้าได้บ้านตายแล้วป้าได้บ้านตายแล้ว
เอาแล้วครับ
แข่งขันกินมะม่วง
โอ้โห
เออเอา
นี่นะคะ
หน้านี้หน้าอะไร
แข่งกัน
ตอนนี้เรา
หน้ามะม่วง
เริ่มครับเราเริ่มจะได้เยอะแล้วครับพี่น้อง
มะม่วง
เอา
เดี๋ยวใจเราจะขาดกับสวก่อน
เราไม่บีบแล้วเราไม่บีบแล้วตอนนี้
เอาใครจะได้
สำหรับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ใครจะได้ที่หนึ่งใครจะได้ที่หนึ่ง
มิวอย่าหันหลังให้พี่แอนมิวหันหน้าสู้
รับรองว่าเขายอมแพ้ค่อยหมด
สู้สู้
เอาซูม
โอ้โห
โอ้โห
เอาล้างก่อนล้างก่อน
พี่น้องครับ
โอ้
ย่าบ่สู้ค่ะบ่ย่า
ไม่สู้ออกมา ถอยแล้ว
น้อยดีกว่า
เออ
เอามิวฮะ
เออเม็ดติด
ถอยถอยถอย
แม่ดาสู้เขาแม่ดา
สู้
แม่ดาเอาคำยังไงปมๆดู
โอ้
สู้สู้
หนูไม่ยอมแพ้
แม่ดานี่
เอาสู้สู้
เห็ดตาเลือกตาล้นบ้างนะ
เราสู้กิน8 นาทีฮะพี่น้อง เดี๋ยว อย่าสู้กิน8 นาที
มะนาวกะละได้ 2 นาทีได้
เอาสู้สู้เอาสู้สู้
โอ้โห
เนี่ย
สู้
FC ดูพี่แอนกิน FC โอ้โห
เอา
นี่แหละคือ
ลุงเสือไม่เอา
ลุงเสือบอกไม่ไหว
เหมือนกับไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน
เออเอา
ตายใจขาดพอดี
โอเค
โอ้โหพี่น้อง
เอา
เดี๋ยว
เออ
เอา
เดี๋ยวจะปากพอง
อันนี้ เดี๋ยวจะปาก
ฮะ
เดี๋ยวจะปากพองยางมันกัดปากถ้ากิน
พอง
เอาแล้วพี่น้อง
ไวนะ
ค่อยกินค่อยไปบ่
โอ้ยอะไรก็บีบบีบบีบอยู่
กินกินยิ่งมันยิ่งกินยิ่งมันอ่ะกินกินยิ่ง
เอา
โอ้พี่น้อง
มัน
อ่าฮะอ่าฮะ
เอาอย่าเข้าสีละจอกลูก
มิวกระสู้ บ่มิว
แอนก็สู้มิวก็สู้ป้าดาที่ใครที่หนึ่งเอากี่ลูกกี่ลูกแล้ว
ดู มิวกินย้อยหมดแล้ว
เอานับลูกนับลูก
เบิ่งย้อยข้างนอกอะคอมาละ
เอานับลูกว่าใครจะมีกี่ลูก อันนี้คือการกินแข่งกันนะ
เบิดบ่อันนี้ล่างอันนี้
มะม่วงที่หาง่ายที่สุด
แต่นาทีนะเบิร์ด
8 นาทีเบิดบ่ เอาไปต่อนะอื่นละมั้ง
ไม่ต้องอัน
นี่แหละครับ FC
นี้
แอนเขาจะเลิกกินเจแล้วก็ทาน
เพราะว่า
ไม่ใช่
กินมะม่วงแทนวะ
กินมะม่วงแทน
เอากินเอาใครนับลูกนะนับลูกนะนับลูกกี่ลูกนะ
เออ เออ
นับ
โอ้โห
เออ
ลูกนะ
เออ
นี่ถ้าให้เราแข่งนี่เราชนะแน่นอนเลย
แอน ถ้าอยากชนะนะกลืนลึดกลืนลึดเลย
ป้าไทยบ้านหายใจบ่ทัน ป้าไทยบ้านหอบสิขึ้นแล้ว ป้าไทยบ้านหอบสิขึ้นแล้ว
คนกิน คนกินกับ
สรุปจะเอาคนกินไปโรงพยาบาลหรือ
คนกินคนถ่ายคนถ่ายใจจะขาด
คนกินกับคน
ยอมแพ้หรือยัง
ยอมแพ้หรือยัง
ยัง
ใครจะ
โอ้มิวยังไม่ยอมเลย
ใครจะได้ที่หนึ่งเอามาดูดู
เออ มิวยังไม่ยอมเลย
น้องหมิวกินแบบนุ่มๆป้าดากินแบบ
มิวก็แข้งมาเลยในมิว
กินแบบ
อันนี้เนิบเนิบ
เนิบเนิบ
แต่หมดกล่อง
ใจสิขาด
ก็หมดกล่องใช่ไหม
โอ้พี่แอน
เนิบเนิบแต่หมดกล่อง
พี่แอนยังกินตั้ง4 นาทีเลิกเจ้าอ่ะ
อ่า
นะ
ต้องกินอีก4 นาทีจะได้เป็น
ได้ ได้ ขอให้มีคนยืนถ่ายให้
ยากก็คือกัน
โอ๊ย เจ็บท้อง
เดียวนะอันเดียวนะ
นี่ก็มันไปหัวเราะมันอยู่
โอ้ย เอาเอาเอา
เออเอาเห็ดเอารูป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 รอรูปรูป
เดี๋ยว
ไม่ได้แต่มันเรื่องเขาคอ
ไปกินมาครับ
สามคนนี้ใครจะเป็นคนที่ยอมแพ้
เอาใครจะแพ้
นะ ถ้าไม่มีใครยอมแพ้เราก็ไม่แพ้เหมือนกันนะพี่น้องนะ
ฮะ เอาใครจะชนะใครจะแพ้
เออ นะ ดูเขากินแบบ
มาดู
ขอเบรกนิดนึง
เอา
อะไร ป้าดา
อืม
อย่ายอมแพ้เอาเหลือสองเหลือสอง
โอ้โห
เอาเหลือสอง
พี่น้อง
เอา
ดูดด้วยดูดด้วยสิ
เอาดูดู ดูด
ดูดด้วย
ไม่ต้องกินข้าวเลย
ดูดด้วย
เอาทั้งกินทั้งดูแล้วดูแล้วดูอีก
อมแล้วดูดที่ต่อที่ต่อ
โอ้โห
เอาเอาเอาน้องมิวกับ
นี่คือการแข่งขัน
โอ้
แอด
พี่น้อง
กับ
การแข่งขันที่ไม่เคยปราณีใคร
คอยละเมื่อยเลย
เอา
คอยละเมื่อยละบัด
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเลิกเด้อข่อยยังไม่ทันได้เช่าเด้อ
เอา เอา
โอ้ยมาตั้งตอนนี้ท้องเขาก็แตกพอดีละไปปั่นเอากับเขาซะ
บ่ข่อยเอาหน่อยๆดอก
ไปปั่นเอากับเขา
เอาเอาหน่อยหน่อยเอาซอส
เอาหน่อย
เอาซอส
โอ้มิวตายโอ้หลุดลงคอแล้วตายมิ
ว่าไงหมิว ยอมแพ้ยังหมิว
เอาหมิวหมิวไม่
ว
หมิวยอมแพ้ยัง
ยอมค่ะน้องหมิวไม่ยอม เอาใครจะได้แชมป์
เอาก้นก็ลงมันหวาน
เปรี้ยวเลย
ๆเดี๋ยวนะ
เจ็บท้องท้องแข็งแล้ว
กรรมการเปรี้ยวมากเลยอันเนี้ย
ท้องแข็งแล้วตอนนี้
โอ้โห หมดลังแน่เลยโอ้โหอันนี้ก็กินแบบเนิบอ่ะดิโอ้ก็ไปแบบเนิบเนิบ
เบิ่งย้อยพอแขน
ไม่เคยแข่งขันกินที่ไหนสนุกวันนี้มาก่อนเลย
เอาเข้าไป
อันไทยกินกับไทยถ่ายนี่ไม่รู้ว่าใครจะไปกับใครแล้วเนี่ย
1 นาที1นาที
โอ้
ยัง
โอ้
หนึ่งนาที
โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โห
ป้าดาสู้เขา
สู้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 
สู้เขาสู้เขาเข้ามาใหม่ เอาอีกรอบเอาถอดออกกระเป๋าน่ะ
เอากระเป๋ามานี่อึ๊บ
โอ้
สู้เขา
ดาด้ามาหนึ่งสองสามมา
โอ้ยคนอะไรหันใจนั่งประทัน
น้องกิวกินแบบไม่ดูใครเลยกิน
อืม อืม
น้องวิวมันก็
อืม
ชักว่าวิวชัก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหโอ้โห
กินไหม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอามาใครเข้าเส้นชัยนับลูกนับลูกใครกินหมดกี่ลูกแล้ว
จังไหนมันไม่สนกัน คือว่าบอกแต่
นับลูกว่าใครจะชนะ
ดู ดู น้องมิวก็กิน FC
หนึ่ง
ได้กี่ลูกแล้วน้องหมิว
อาพอชนะ
ได้กี่ลูกแล้ว
ยัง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 
ชนะแล้วชนะแล้ว
ยัง ป้าดายังไม่ยอมแพ้
เดี๋ยวก่อน ขอยอม
ขอยอม
12แล้วพี่น้อง
ใครได้ที่หนึ่งทีนี้
มิว มิวยอมมิวต้องแข่งกับปดาต่อเดี๋ยวไปล้างมือแป๊บนึง
แข่ง
หนูก็จะไม่ไหวแล้ว
อ้าว
เออมาแรงกี่ไหลแท้ๆหมิวเอ้ย
ในที่สุด ไม่ไหลป้าดาบอกว่าไม่คิดไม่เจ็บไม่เจ็บท้องใช่ไหม
ไม่ไร ไม่ไร
ไม่เจ็บท้องใช่ไหมป้าดา
แบบว่าคือจังเล่นแบบโอ้ย้อยแขนย้อยเสื้อนะเฮ้ย
เชียน เชียนดาเชียน เชียนดา
ไม่เจ็บท้องไม่เจ็บท้อง
สุดยอด
อ้าวพจน์บอกว่าไม่เจ็บท้องนั่นนี่
ไม่เจ็บท้องเพื่อนแล้วเจ็บท้องผู้อื่นนะ เพื่อนนะไม่เจ็บไหน
อ่ะโอ้โหขอบคุณน้องปุ๊นะถ่ายคลิปให้นะสำหรับ
อ่ะสต็อป
คลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสองคนนะพี่น้องเอาลุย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 
เอาใครจะไปใคร เอาเหลือสองเหลือสอง
มือหนูด้วย
เอาใคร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 
เหลือ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
ผ้าไปไหนเนี่ย มีผ้าเช็ด
โอ้โห โอ้โหดู
อ่ะ
โอ้โหโอ้โหดาดาโอ้โห
ดาด้า
การกินมะม่วงนะ
โอ้ย โอ้ย
การกินมะม่วงกินแบบเนิบๆใช่ไหม
โอ้
อืม
โอ้
ไม่ต้องกินใจร้อน
โอ้โหกินเป็นจริงเป็นจังเลยเนี่ย
อย่าไปกินใจร้อน
โอ้
เราบอกว่า
กินให้มันหมดเลยไม่ผ่าน
หมด ใครจะกินเปลือก
ไม่มันเราจะหลุด
โอ้
แล้วก็ มันเราจะหลุด
ย่าระวังเด้อ
ระวังเด้อข้อเตือน
ป้าดาทำหน้าแบบโอ้โหแบบ
ป้าดานะคะ เดี๋ยวฟันระวังฟันปลอมหลุดนะป้าดา เป็นห่วงเจ้า
ฮะ ยอมแพ้แล้วเย้
เย้
ในที่สุด
โอ
แล้วป้าดาช้นะค่ะ
ก็ดาดา
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เย้
เย้ ป้าดาชนะนะฮะทุกคนโอ้โหดูทำ
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ดูกินแบบทันเลย